ต้นไม้มีครับผมเอาให้ได้ถ้าได้คนนี้ไปจะเล่นง่ายขึ้นเลยครับดีไฟ ต้นระเบิด
อืม
แล้วยิงมา
แล้วต้องวิ่งลงมาเรียบร้อย
คาเป็นเรียบร้อย
หมายหนึ่งคือครับผมตอนนี้อันดับทีไฟแลนเจอร์เอ็กซ์เก็บทางของเบลฟอร์สไปครับแต่ว่ายาโฮนี่ เหมือนไปโฟกัสกับไฮแม็กคนเดียวครับ
เฮ้ยระเบิด
เอ้าเอ้าเอ้า โอ
อืม้สี่สิบ
ยสี่สิบแปด
เขาปาแรก
แล้วเรียบร้อยทีไฟครับผมนี่ฮะเลเจครับผม
ได้เออ สอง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 
ได้ไป
ใจเย็น สองสอง ยังไม่น็อก
สเปย์
แม่ลุ้นจัดเลยนะผู้ชมฮะ
อืม สิบเอ็ดคิว ปฐมพงศ์ ผมนี่ไฮแม็กโอ้โหแล้วเหมือนจะโดน
ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง
คือรู้ตำแหน่งนะฮะเหมือนจะโดนล้อมแล้วนะครับผมแต่ว่า
เอาหน่อย แน่นๆ
วัดคมแล้วครับมุมนี้
คูณสามก็เห็นแล้วดิ ไอ้แม่โอ้โหแล้วเป็นคอซ่าดิ
โอ้โหก่อนโอ้โหไทยก้อนครับผมนี่ฮะไปส่งหน้าของเลเจแล้วเรียบร้อย
เอ อ วิกฤตยังโอ้ย
เซเบลัสอีสปอร์ตได้ไก่เกมนี้ไปค่รับผมแต่ว่าถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับทีไฟเกมนี้
สมาลาดีสปอร์ต แม สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
โอ้โหสแปมเข้ามาแล้วนี่ไงมาแล้วลุ้นลูกนี้
หลุดเอ้ยหูได้สอง
โอ้โหเต็มหน้า
มาลงไป สวยๆเต็มโอ้ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ
บึ้มอ้าวโห สักอะไร
โอ้ย
ยังไงเนี่ยอีกหนึ่งที
ไม่น็อกได้ไงเอ้ยได้ทำได้หนึ่งแล้วตัวที่สองไม่ถึงระเบิดสามออกจากเกมไปได้ครับผมโดยแต่จา
เอาให้ วน เป็นนาวีเก็บไป
นะฮะ รายละเอียดของเกมเราขอมาจากแลนเจอร์เอ็กขาด
นอนมอบ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวพอแล้วทำได้แลนเจอร์เอ็กครับผม
ฮึบ
พีโอให้อย่างนี้เบรกไว้ได้แต่เราแต่ขึ้นมาเกมที่หนึ่งโดยแต่ขาดเม็ดเดียวเฉินยังไม่น็อกดาวน์ครับผมสำหรับไปก่อนอันดับที่สิบเอ็ดจัดภาพมาขอแกเนตดับเบิลเนตไหลมาทางขวามีดาเมจติดมาแล้วจ้าแม่
เอาหน่อย ไม่ถึง
ระเบิดไม่ถึงครับผมสำหรับธีรอนไฟยัดมาอีกหนึ่งลูกสองลูกทางซ้ายออกมามีแฟดติดมาแล้วแต่เปิดหัวเฉินนะแล้วแปรมาฮิคาริได้เอโคสิตหลังเข้าเหลือจะเชื่อ
โอ้โหออกมาเฉยเลย
วางน้องฟิงมาทำไม
เรียบร้อยเลยฮะที่รอนไฟจบอันดับสิบ นะเป็นเฟิร์สบัตรแรกนั่นเองนะครับ เอาเอาเอาเราปีนมุมนี้ครับผมแม่รัชเค ห้ามเสียเด็ดขาดแล้วไม่โคสิตเอาให้ครับผม
อื มเป็นไง
ไงโถมาแล้วเขาเปิดเสียงเรียบร้อย
อื มตำแหน่งเปิดตำแหน่งเปิดยิงไปประมาณแปดสิบครับผมแล้วแฟดแบงเข้ามาอีกทางด้านหนึ่งไฮแม็กไปได้เซเวียน็อกดาวน์ไปหนึ่งน็อกดาวน์ไปหนึ่ง
อุ้ย
ต่อไปโล่เหนียวยังเหนียวอยู่แล้วรู้ว่ามีตัวอ้อมรู้ว่ามีตัวอ้อม พีกพีกหลอกเอาโอ้โหกระสุนนัดสุดท้ายแล้วปล่อยปล่อยเขา
กระสุนหมด
reload แบบนี้ปล่อยปล่อยเขา reload แบบนี้เกือบหายครับผมโอ้โห
เรียบร้อย
ยังดีที่ปิดได้